พื้นที่รับน้ำนองอำเภอบางบาลคือพื้นที่แก้มลิงธรรมชาติที่มีขนาด 27,450 ไร่ ด้วยความร่วมมือกันระหว่างภาคประชาชนและกรมชลประทานที่พูดคุยสร้างความเข้าใจในการใช้พื้นที่นาแห่งนี้รองรับน้ำในช่วงเวลาฤดูน้ำหลากเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในยามเกิดอุทกภัย พื้นที่นาแห่งนี้เป็นตัวอย่างการบริหารจัดการน้ำแบบยั่งยืนด้วยการแนะนำแนวทางการจัดการน้ำด้วยการแนะนำให้ชาวบ้านเปลี่ยนวิธีการปลูกข้าวแบบนาปีมาเป็นการปลูกข้าวนาปรังปีละ2ครั้งคือปลูกช่วงเดือนธันวาคมเก็บเกี่ยวเดือนเมษายนและอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมเก็บเกี่ยวเดือนสิงหาคมจากนั้นใช้ช่วงเวลานาว่างในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมและพฤศจิกายนเป็นพื้นที่รับน้ำนองซึ่งพื้นที่นาแห่งนี้สามารถจุน้ำได้มากถึง 1,300 ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้การบริหารจัดการน้ำของที่นี่เป็นไปอย่างมีระบบและยั่งยืน
ในจุดหนึ่งจุดนี้ก็คือการร่วมมือระหว่าง ชลประทานนะครับโครงการบางบาลกับ กลุ่มเกษตรกรหรือราษฎรในพื้นที่ ที่มีการประชุมหารือแล้วก็ จะคุยจะบริหารจัดการน้ำร่วมกัน ในการที่เราจะเอาน้ำเข้าหรือน้ำออกเนี่ยเราก็จะมาคุยกันก่อนแล้วก็จะให้ราษฎรเป็นผู้ตัดสินใจจะเอาน้ำเข้าหรือน้ำออกในพื้นที่นะครับ
ค่ะซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาก็โอเคแล้วก็ร่วมใจกันดี
โอเค ร่วมใจกันเพราะว่าในการจะเอาน้ำเข้าเนี่ยมันจะเข้าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะเอาน้ำเข้าพื้นที่ได้ครับ
ค่ะ
การเตรียมความพร้อมของชาวบ้านบางบาลในทุกวันนี้ถือว่าเป็นไปอย่างยั่งยืนด้วยการเรียนรู้ธรรมชาติปรับตัวปรับความเข้าใจซึ่งในปัจจุบันพื้นที่รับน้ำนอง 27,450 ไร่นี้ก็ได้รับงบประมาณในการช่วยเหลือชาวบ้านจากโครงการลงลูกลังผิวจราจรถนนสายบ้านนาในคลองบ้านโรงเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของชาวบ้านบางบาลในช่วงฤดูฝนที่มักเกิดอุทกภัยเป็นประจำน้ำจะท่วมบริเวณที่พักอาศัยและต้องอพยพขึ้นมาใช้ชีวิตบนพื้นที่บริเวณแนวคันกั้นแทนโดยโครงการนี้จะทำการเสริมคันกั้นให้สูงขึ้นกว่าเดิม 80 เซนติเมตรและแนวคันกั้นที่สูงเพียง 6 เมตรก็จะทำการเสริมให้สูงขึ้นเป็น 8 เมตรการบริหารจัดการน้ำที่เป็นระบบถือเป็นโมเดลสำคัญที่คณะนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ความสนใจและเดินทางมาชมการระบายน้ำของประตูระบายน้ำกบเจ้าเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและหวังว่าชุมชนบางบาลแห่งนี้จะเป็นโมเดลตัวอย่างสำหรับการบริหารจัดการน้ำที่ยั่งยืน
บริเวณด้านหลังนี้นะคะก็คือบริเวณของประตูน้ำกบเจ้านะคะซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการบริหารจัดการน้ำของพื้นที่แก้มลิงบางบาลแห่งนี้ค่ะซึ่งจากการลงพื้นที่ในวันนี้นะคะก็ทำให้ทราบว่าการบริหารจัดการน้ำของพื้นที่ที่ประสบกับอุทกภัยเป็นประจำทุกปีนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการทำความเข้าใจและก็ร่วมมือกันระหว่างภาครัฐเองรวมถึงประชาชนในพื้นที่เองด้วยนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะพื้นที่แก้มลิงบางบาลแห่งนี้นะคะก็กำลังได้รับการปรับปรุงแนวคันกั้นดินให้มีความสูงขึ้นนะคะรวมถึงมีการราดถนนให้อำนวยความสะดวกกับประชาชนในพื้นที่ในการสัญจรไปมาช่วงเวลาที่จะต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยด้วยค่ะณัฐพลพรหมสอนถ่ายภาพกมลพันธ์สัจจานุกูลเดลินิวส์ทีวีรายงานจากอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ